ไปดูต้นมะแขว่นครับ บักแคนบักแคน มะแขว่นนะครับภาค ทางภาคตะวันออกทางภาษา ไทยเรียกกำจัด กำจัดนะครับทางเหนือเรียกมะแขว่นบ้างมะข่วงบ้าง ภาษาลาวลาวทางเวียงจันทร์ ทางฝั่งลาวเรียกบักแคนบักแคน ครับ ธรรมะจัดสรรให้ได้มาเห็นต้นจริงแล้ววันนี้ ครับ โอ้ โอ้นำทางมาให้ได้เห็นนะครับ มะแขว่นครับบักแคน
บักแคน
กำบักกำจัดนี่ว่านเจ้าเอิญต้นหยัง
แต่ว่าผมเอิ้นเนี่ยผมเอิ้นบักกำจัด
บักว่าเอิญเออเอิญตามภาษาบ้านเขาโหลดใสใสใสต้นไหนเย็นนี่
เออ นี่ครับ
เนี่ยต้นบักกำจัด
อ่า
มะแขว่นนะครับกำจัดโอ้
มันเหมือนต้นบักงิ้วหนาม เบิ่งเอามันที่ขึ้นได้บ่ คันเฮาบ่ตีถ้อย
เหมือนต้น ต้นงิ้วนะครับงิ้วหนามหรือบักงิ้วหนาม
เออเออ เออ นั่นละเบิ่งเอา
จะออกลูกประมาณเดือนนี้ครับสิงหากันยา
เออเออนี่แหละออกมานี่
เริ่มออกดอกออกลูก มันออกลูกมันมีดอกก่อนบ่
เขาเป็นดอกก้อนล่ะครับ
บ่
ต้องเป็นดอกก้อน
ผิวมันจะเป็นหนามมันหรอ
เออ
หนามแหลม
ครับ ดูน้ำ
หนามแหลมคมนะครับ
เออเออ
หนามแหลมคม
ไอ้โคนหนามมันเนี่ยเอาไปทำป่อมเบ็ดได้
ป้อมเบ็ดจังได
เบ็ดซิดเท่านะครับเบ็ดตกป่า
เออ
เพราะว่าพวกนี้เขาจะเอาสว่านเจาะลอยเสียบกับเบ็ด
ไม่ให้มัน
ให้มันลอย
ทุ่นมันนะทุ่นมันนะเออทุ่นทุ่น
เออเป็นทุ่น พอป่ามาตอดเยียนมันเขาก็สิมองถ้อยมันบ่ล่ะมองทุ่น
เออ ไอไอพวกเฮ็ดเบ็ดก็เอิ้นทุ่นเนาะ
เอ อเนี่ยเขาเอาไป
ภาษาไทยเรียกทุ่นเออ
ครับอืม ป่าตอดเหยื่อปุ๊บมันตัวทุ่นเขาในที่ดินแป๊บแป๊บแป๊บเขาก็กระตุกนะ
น้ำมันสิเจ้าก็ขึ้นได้วันนี้
ผมเอาขวานซ้อออก
โอ้ ที่แรกที่แรกเจ้า หู้จักต้นนั้นนี่เจ้าไปเก็บไว้เฮ็ดเอียง
ผมเอา ใบมันมาดมเบิ้ง
ใบใบมันดมมันก่อน
ครับ เออมันคือบักกูด
คือบักกูด
เออเอ๊ะ
กินมันนะคือบักกูดเลยนะ
บักกูดมันมาจากไสก็เลี้ยวหาไปหามา
อืม
เอ๊ะบ่แม่นต้นนี่บ่มันเป็นหนามนะเห็นต้นน้อยมันเนาะต้นอ่อนๆต้นซ้ำนี่ละ
อืม ครับ อืม อ่ะ
ผมไป รูดใบมันมา มันคือขิวหอมคือบักกูดก็เลยเอามาเคี่ยวเบิ้ง
อืม
เอามาเคี่ยวเบิ้งเอ้านี่ล่ะว่าเขาว่าบัก กำจัดละว่า
อืม
ก็เลยเอายอดมันเนี่ย หักเอายอดใส่ถุงย่ามไปบ้าน
เออ
เอาไปกินน้ำแก้วน้ำปนห่อนะ
ครับ
ไปถามเพิ่นว่าเจ้าหูบ่ไหนพ่อใหญ่วะเพิ่นเป็นคนเสกา
อืม
ไม่ยอดบักอันแท่นบักกำจัดตัวหันว่าซั่น
อืม
นี่แหละแนวมันดีเอามากินน้ำปนว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลย
อืม
หักหักเอา
อืม
เพิ่นก็กินน้ำเฮานี่ล่ะ
ก็เลยเก็บ
ก็เลยหู้เลยบาดน่ะ
กินเฮ็ด เฮ็ดกินกับลาบกับป่นมันอยู่เรื่อยๆอืม
เออ ครับบาดนี้ผมก็เริ่มรู้ว่า เฮ้ย มันบ่มีลูกบ่ว่าซั่นเหลียวไปเหลียวมาเห็นต้นใหญ่บาด
อ่า อ่าฮะ
ต้นขนาดนี้เลยเนี่ย
อืม
หมากสุกเต็มต้นบาดน่ะ
ไปเห็นอยู่ไสที่เห็นตอนแรก
อยู่ดงเฮาเนี่ย
อยู่ในเขาเฮานี่ละ
อ่าขึ้นไปเทิงเขานี่แหละ
เออครับ
ก็เลยว่าอ้าวนี่เด้ต้นพ่อต้นแม่มันน่ะวะ
อืม
เฮ็ดจังไดโนสิขึ้นได้บาดนั้นก็เลยออกอุบายใหม่ ไปขึ้นต้นข้างเคียงกันเอาไม้ตะขอเกาะเอาแม่นเอา
อืม อืม
บิดเอาได้มาพ่วงหนึ่งสองพ่วง
อืม
ก็เลยเอามาเคี่ยวเบิ่งโอ้ยมันก็ ลิ้นซ่าเบิดบาดเนี่ย
ครับ
ก็เลยหู้เบิดเลยบาด ว่าเอาไปเฮ็ดจังไดกินโอ้ยไปตำใส่เคียงแกงเขาว่า
อืม เออ
เอามาให้ผู้เฒ่าพี่ละเบิ่งอ่ะ
เออ
นี่แล้วแนวเอาไปห่อหมก ขัวอ้อมไม่หยังได้เบิด
อืมอืม
นั่นนะ บ่ว่าเฮาสิหมกหน่อไม้บ่ว่าสิลาบเนี่ยบ่ว่าสิ ก้อยขมอ้อมปลอกปลาไหลหมกฮวก
อืม
ตำเป็นเครื่องแกงใส่กันเลยกับบักพริก
อ่าเป็นเครื่องแกงแล้วรส
อ่า
รสชาติหลังจากปรุงเป็นอาหารมาแล้ว
อ่า
มันเพิ่มรสอีหยังขึ้นมา
เพิ่มรสนี่คือว่าความหอม
หอม
หอมอย่างเดียว
หอม แล้วก็ สรรพคุณมันเนี่ยสรรพคุณ
สรรพคุณมันนี่คือว่าเป็นยาทั้ง กระจายเลือด
กระจายเลือดบำรุงเลือดกระจายเลือดเออ
เอ อนั่นล่ะมันฮ้อนเลือดเฮาก็สิแล่นล่มสม่ำเสมอ
หอม โว้
มันก็ ตัวเดียวกับบักพริกอ่ะ
อ๋อบักพริกบักพริกบักพริกอาจารย์ว่ากินมันคือบักกูดมันก็สิ
เอ อเออ อืมรถ
มันก็สิคุณสมบัติไป แนวพวกบักกูดบักพริกเนาะ
ไปทะ เออผมว่ามีอันนี้บ่ต้องใส่บักกูด
อ๋อ
ถ้ามีบักกำจัดนี่
อ๋อ
บ่ต้องใส่บักกูด
อ๋อ
นั่นล่ะเทคนิค
โอ้ยต้นนี่เพิ่นมาเกิดอยู่นี่จักปีแล้วว่าต้นต้นขนาดนี้อายุ
ไหว โอ้ย
เป็นสิบปียี่สิบปีเนาะกลัวมันสิใหญ่เนาะ
มา เออ สัวสิปานนี่
เออเพิ่นมาอยู่จังไดของเพิ่นวะ
แต่พร้อมดงพุ่นละเนี่ย
เออบ่มีคนเอามาปลูกแล้วสิมาน้ำน่กน้ำธรรมชาติเขาเนาะ
บ เออเขานกก็ที่กินมา
ป่านี่ก็คือสิมีหลายอยู่ค่ะเรามีค่ะเรามีต้นนี้
โอ้หลายครับ ครับคิดว่าหลาย
อ๋อครับผม
แต่ผมบ่ทันได้เที่ยวหาเที่ย
อ่าเดี๋ยวที่นี่อ่าคือ
ที่ที่ผม ที่ผมจะเจอไว้
คือถึงอย่างไหนย่ามเขาออก
เออ
ออกหน่วยออกดอกออกหน่วยเขาก็ต้องร่นถิ่มอยู่แล้ว
ครับโอ้ยมิด
แต่ก็พ่อเห็นหัวมันมีประโยชน์เอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดยาเฮ็ดอาหารได้ก็อย่าสิไปตัดเขา
บ่
ดูแลรักษาป่าไว้มันก็จะมีของกินของใส่
อันเมื่อวานนี่ผมบ่ได้ ห้างงามันลงเลยนะ ผมคอยเอาเลื่อยน้อยๆเขาน่ะสอยเอาแต่กิ่งน้อยๆมันจังซี่
อืม เออ เออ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 
ไอ้ซุ่มที่ว่าเขาสอยแล้ว ปีมานามาเขาก็แตกใหม่
เออ มา
อ่าโป่งยอดใหม่
อ่า
เขาบ่ไปทำลายงาใหญ่กิ่งใหญ่เขานะ
อ่าครับ
เขาเขาแม่นเอาสอยเอาจังซี่นะนี่จังกิ่งยื่นออกไปจังซั่น
อืม อืมอืม
เขาต้องตีถ้อยไปเฮ็ดนั่งร้านอยู่เทิงพุ่นเลย
อื
คอยเอาเลื่อยสอยเอาสอยเอานะ
ม อืม
งาใหญ่ๆอันนี้เขาบ่เอาลงเลยเพราะเสียดายมัน ปีต่อไปเขาก็สิหากินบ่มี
อืม เอ้ยต้องคิดแบบนี้แหละคนอยู่กับดงอยู่กับป่าก็ต้องคิดว่าป่าก็คือหม่องทำมาหากินเฮา
เออ ครับ โอ้ยก็อาชีพเนาะ
เก็บเห็ดเก็บผักเก็บหยังไปเมื่อตัดไม้ทำลายป่าบ่มีเห็ดบ่มีหยังนี่เห็นบ่นี่
อืม แม่น เออ
ยาวิเศษยาดีมาอยู่จังซี่บ่มีคนฮู้
ว้าย แม่น อยู่
อาจจะเป็น
เขาฮ้อนน่ะสิหลายต้นทีเดียว
ธรรมะจัดสรรให้ผมได้ไปเห็นอาจจะได้กลายเป็นยาดี
แม่น
มีคุณต่อ มนุษย์
อืม
เนาะ
อืม
อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ไปบาน ไป
เฒ่าเผาถ่านหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการกลั่นน้ำมันหอมระเหยมะแขว่นมา มาหลายเดือนแล้วครับมาหลายเดือนนะแต่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ก็แปดเดือนแล้วเนี่ย วันนี้นะครับวันนี้วันที่เก้าสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฒ่าเผาถ่านเพิ่งได้เห็นนะครับเพิ่งได้เห็นต้น ต้นมะแขว่น ต้นใหญ่ๆจริงๆต้นที่ให้ ดอกให้ผลจริงๆก็วันนี้แหละครับผม ก็ถือว่าธรรมะได้จัดสรรให้เฒ่าเผาถ่านได้รู้ ลึกลงไปอีกเกี่ยวกับมะแขว่นนะครับบักแค่นมะแขว่นหรือ หรือ อะไรกำจัด หรือต้นกำจัดต้นกำจัดบักกำจัดนะครับผม กำจัดนะครับกำจัดหรือมะแขว่นเนี่ยครับมัน ตาม ตามงานเอกสารเผยแพร่ทางวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่ามันเป็นพืชตระกูลส้มนะครับพืชตระกูลส้ม มีสารประกอบ ในเนื้อไม้ ในลูก ในใบ เหมือน เหมือนกันกับ กับส้มนะครับเหมือนกันกับส้มเพราะว่า มันเป็นพืช ตระกูลเดียวกันนะครับคือพืชตระกูลส้มนะครับ ตามไปดูต้นที่มีลูกนะครับ ต้นมะแขว่นที่ออกออกดอกออกผลแล้วนะครับผม ไปดู นี่เป็นกุฏิพระอาจารย์นะครับ อยู่ปฏิบัติธรรมในป่า ตามวิถี พระป่านะครับ อันนี้เป็นทางเดิน
ต้นนี้ดกเลยต้นเนี่ย
จงกรมที่พระอาจารย์ทำไว้นะครับ
มันมันกำลังเริ่มใหญ่ ต้นนี้มันเป็นที่หลังเขา
ไหนอ่ะต้นไหนที่ว่า
นั่นน่ะต้นมันน่ะ
ย่างเอาไปเมืองได้บ่เลย
ได้เลยครับนั่นย่างเข้าไป
โอ้
นั่นน่ะต้นเขาอ่ะ พูดน่ะลูกเขาอ่ะอยู่ปลายๆพูดน่ะ ต้องซูมลงมาเบิ่งใกล้ๆ พูดน่ะ
โอ้
ดก บ่ทันได้ใหญ่หรอกตัวนี้เป็นที่หลัง มันมันสู่ซุ่มนั้นบ่ได้ซุ่มนั้นมัน
อืม
เป็นก้อน พุ่นต้นเขาบักใหญ่พุ่น
อืม
แล้วก็ความสูงก็เบิ่งเอาพุ่น <laughs> นั่นน่ะไปเบิ่งโคนต้นมัน ผมรู้ว่ามันสิบ่หลายต้นมันก็หลายต้นอยู่ แต่ว่าต้นนี้มีลูกต้นนี้ดก ดกแท้ แต่เขาบ่ทันได้ใหญ่
โอ้ก็มาใหญ่อยู่ตัวนี้นี่บ่
เออนั่นละต้นเขาอ่ะ
นี่เนาะ
ครับ ต้นใหญ่เด้บ่เป็นต้นน้อยเด้ นั่นละ
อ่าต้นนี้มีลูกแล้วครับ
เออมีลูกนี่เด้ลูกเขาอ่ะเนี่ยเอา นี่ นี่ลูกมันน่ะ กำลังเออเม็ดเม็ดใหญ่แล้ว
ลูกที่อ๋อครับนี่
เนี่ยเขาล่วงลงมาให้เขาเบิ่ง นี่นะ นี่
อ๋อครับอันนี้จาก
เออเขามาให้เขาเบิ่ง
จากต้นนี้นะครับ
ดกต้น
เทวดาเด็ดมาให้ได้ดู
เออเออ ต้นนี้ดก ดกแท้ต้น แต่กับบ่ทันได้
แสดงว่าต้อง
บ่ทันได้สุกหรอก
คือ ธรรมชาติเขาได้สร้างไว้ว่า
ธรรมชาติเขา
มี มีเครื่องป้องกันตัวนะครับหนามตุ่มหนามแหลมคม
เออเนี่ย
เพื่อดูแลรักษา
อืม
สมบัติในตัว ไม่ให้มีอะไรมา
อืม
มา มาเอาได้ง่ายนะครับ
ใช่ใช่
ธรรมชาติก็จัดสรรมาอย่างนี้ หนามแหลมคมเลยนะครับนี่นะครับปมหนามนะครับ ขอมึงจะขอเพิ่นไปเมืองจะ ปมได้บ่เลยเนาะดึงออกมาเลยเนาะ
ดึงได้บ่ล่ะ
โอ้
มันแน่นยิ่งกว่ามันหยังคนนี้
เกาะแน่นมากครับดึงไม่ออก
เออคันแม่นเฮาบ่
<laughs> ว่าจะขอไปดูสัก ปมหนึ่ง
คันแม่นเฮาบ่เอาค้อนมาทุบออกนี่บ่ได้ดอก
โอ้ย ดึงแน่นมากครับ
แน่นมาก
ไม่ออก ปลายแหลม
อืม
แหลมมากครับผม
นี่มีแต่ เอาก้อนหินมาทุบออกมันมีห้อยคนแกะเอาไปหลายอยู่เนี่ยนี่
เขาแกะอย่าง
เขาแกะเอาไปเฮ็ดไอ้ทุนมันมั้ง
ทุนเบ็ด
ทุนเบ็ด เดี๋ยวผมสิหาอันแนวมากินเออ
อ๋อ ขอแกะเอาตุ่มเอาหนาม
อืม
ขอนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาผู้รักษา ขอหนามเอาไปให้ลูกให้หลานได้ดูได้ศึกษานะครับ อันนี้หนามมันเนาะ
อืม อืมนี่
เอิ้น เอิ้นมันหนามมันเนาะ
น่าน้ำ
ชาวบ้านเก็บเอาไปทำภาษาลาวเรียกอย่างก็
ทุ่น
ภาษาไทยเอิ้นทุ่น
อ่า
พวกตกเบ็ดนะครับ
อ่า
หนามนะครับ
อืมอืม
ขอเนาะขอเพิ่นเนาะ
อ่าอืมขอ ขอไป
ขอเทพ เทพเทวดาเจ้าที่ผู้เฝ้าเอาไปให้ลูกให้หลานได้ศึกษา
อืม